แต่วันเนี้ยได้เงินแน่
ปกติโทรมาหาเราเอาพระมาให้
ผมเชื่อว่าจะมีอีกหลายคนครับที่กิจที่ยังเก็บพระยังไม่รู้ว่าแท้ไม่แท้อะไรอย่างเงี้ย ถ้าคนมีพระขนาดนี้เขาต้องมีเงินนะ ดึกๆในเวลาปราบเซียนเลยนะ
อืม
เงินนะซื้อได้ทุกอย่าง แต่เวลาเงินซื้อไม่ได้ครับ ยังตื่นเต้นไหมครับตอนนี้
ไม่ตื่นเต้นแล้ว
<laughs> ง่วงเหมือนกัน
<laughs> ไม่ตื่นเต้นแล้ว
อืมอันนี้ อันนี้ทำเป็นรุ่นหนึ่ง อ่ะแผ่นกล้องมาดูนี้เป็นรุ่นหนึ่งแต่ฝากิ่งยังไม่ถูกต้อง ผมเชื่อว่ายังมีอีกหลายคนครับที่กิจที่เป็นเหมือนพี่ที่ยังเก็บพระยังไม่รู้ว่าแท้ไม่แท้อะไรอย่างเงี้ย กี่องค์เนี่ยสองสี่หกแปด สิบ องค์ปฐมประมาณยี่สิบองค์ อ่ะ เหลืออีกกล่องนึงครับที่แกะ อันนี้รุ่นไหนครับเนี่ย
ไม่แน่ใจ
อ๋อนี่รูปหล่อรุ่นสองนั่งสมาธิโหนี้ไม่ได้พระผอมถอดพิมพ์อะไรเงี้ย
ทำไมไอ้เขาเอา
เออแกะพิมพ์ใหม่ด้วยเนี่ยผอม
เกลือโรยหรือไงขาวเต็มเลยเหมือนพระธาตุ
อ๋อ ทำให้เก่าอะแล้วงี้จะโกรธเขาไหมเนี่ยที่เอามาปล่อยเราเนี่ย
<laughs> ก็ไม่ได้โกรธแล้วเพราะว่า เออเรามาซื้อไปแล้วไงจะทำไงอ่ะ
เขาอาจจะไม่รู้ว่าปลอมก็ได้
อืม
หรือถ้าเขารู้แล้วเขาทำมันก็ปล่อยปล่อยให้เป็น
เออใช่เขาบอกแท้เนี่ยเราก็เอาอ่ะเราดูไม่เป็นเราบอกเขาตรงๆนะว่าเราดูไม่เป็นนะเราไม่ได้เอ่อซื้อขายนะเราเอาไปเก็บเราชอบหลวงพ่อเฉยๆเราก็บอกเขาอย่างนั้น
กรรมของเขา ถ้าเขาไม่รู้อ่ะผมว่าก็โอเคก็ผมว่ามันเป็นเรื่องของวิบากกรรมของเขาแล้วกัน
อืม
จริงๆครับไม่อยากให้ไปโทษไปอะไรกันองค์ปฐมไม่ได้เลยครับ
อือฮึ
ดู อันนี้อะไรเอ่ย อ๋อนี่เป็นล็อกเก็ตอันนี้ไม่ได้เหมือนกันครับ แล้วยังติดต่อกับคนที่เช่าอยู่ไหมครับเนี่ย
ไม่ได้ติดต่อนานแล้ว เบอร์เบอร์อะไรมันมันก็หายใช่มันก็หลายปีแล้วเนาะ
เรา เบอร์หาย เราไม่ติดต่อเขาหรือเขาไม่ติดต่อเรา
เรานี่แหละเพราะว่าเราไม่มีเงินจะเช่าแล้วมันมันก็ปกติมันมันจะโทรมาหาเราเอาพระมาให้เราก็เออเออช่วยหน่อยบอก
แล้วเราคิดว่า เขาเขาเป็นลูกศิษย์จริงๆครับเนี่ย
ก็มันพูดอย่างนั้นนะว่ามันมีรูปไปถวายสังฆทานอะไรอยู่มันบอก
อืม มันก็ลำบากอะนะในยุคนั้นไม่ได้มีโซเชียลสมัยนี้ด้วย
อืม ใช่ เขาก็แก่แล้วแหละ สัก
มีตังค์ไหมคิดว่าเป็นคนมีตังค์ไหม
กลาง ๆ แต่เขาเป็น เป็นเป็นคนกรุงเทพนะ
กลาง
แต่อยู่ทางฝั่งอะไรนู้นน่ะ
ๆฝั่งธน
ใช่ ฝั่ง ฝั่งธนแหละ แต่ว่าเขาเรียกอะไร บาง
บางแค
บางพลัด บางอะไรแถวบางขุนนนท์เอ่อ
บางพลัดอ๋ออันนั้นพระนคร
ทางนั้นน่ะ
อ๋ออ่ะโอเค
เออ แถว ๆ
ที่ผมถามเนี่ยผมรู้สึกเอะใจ คือถ้า ถ้ามีพระขนาดเนี้ยเนี่ยถุงเหรียญท้าวเวสแต่พวกนี้กรอบใส่เองเนาะ
เขาเอามาอย่างงี้เลย
เขามาทั้งกรอบอย่างนี้เลยโอ้โห
ใช่
เนี่ยถุงเหรียญท้าวเวสถุงเหรียญกรมหลวงเนี่ยไม่ต่ำกว่ายี่สิบเหรียญนี้ด้วย คือผมจะสงสัยว่าถ้าคนมีพระขนาดนี้เขาต้องมีเงินนะ คือต่อให้เช่าองค์ละยี่สิบบาทหรือสามสิบบาทอะการที่จะมีขนาดนี้เขาต้องมีเงินนะ
อืม อืม ใช่
แล้วถามว่า
ไม่รู้มันไปเอาไหนมาให้
อืมมันไม่มีเหตุผลเลยที่อยู่ดีคนเขามีพระขนาดนี้เขาจะต้องมาออก
ใช่
จริงๆนะอันนี้ถ้าแบบเรามองในกรณีที่เราดูพระไม่เป็นนะแต่เราวิเคราะห์คนที่เอามาปล่อยครับ เพราะว่าถ้าคนมีพระอย่างเงี้ยเขาไม่มีเหตุผลที่เขาจะมาปล่อยหรอกเพราะเขาต้องมีเงิน มีเงินไปเช่า
อืม
นอกจากว่านั่นแหละ ปลอมถึงจะมาปล่อยอะไรเงี้ย เช่านี่คือสองคนใช่ไหมครับ
หลัก ๆ ใหญ่ ๆ เลยก็ไอ้
อืม
ไอ้คนนี้แหละก็
คนเดียว
ครับ แล้วก็ไอ้พวกนั้นก็รายย่อย
โอ้
ๆ แบบเดินเจอมั่งตาม
ใต้สะพานตามตลาด
เออตามตลาด อะไรเงี้ย องค์ สอง องค์
อ๋อแต่หลักๆเนี่ยพวกองค์ปฐมท้าวเวสเนี่ยคนเดียว
เออนี่แหละไอ้ไอ้ ไอ้คนเดียวนี่แหละ
อืมตอนนั้นพี่กิตก็ไม่ได้เอะใจอะไรว่าเออจะอะไร
ไม่ได้เอะใจ ตอนนั้นเราเห่ออยู่ เห่อหลวงพ่อ
คือเราก็มีเอาเออด้วยแล้วเราก็มีเงินด้วยใช่ไหม
<chuckles> เห่อ
มันเลยทุกอย่างพอดีกันหมด
<chuckles> มันก็บอก "ป้าเป็นลูกศิษย์" อ้าว เหรอ
อืม
มันก็เล่ามาเป็นตุเป็นตะ
สตอรี่
เออ เราก็ อา ๆ ๆ ช่วยหน่อยเดี๋ยวค่าเทอมลูก <chuckles>
ตอนนี้เป็นค่าเทอมลูกเราแล้ว
<chuckles> หลอก
เพราะผมกำลังวิเคราะห์เจตนาแบบ คือไม่รู้จริง ว่าปลอมหรือรู้ว่าปลอมแล้วมาปล่อยพี่เขาแต่อันนี้ต้องบอกว่าเป็นการวิ
เราก็ไม่ได้ถามมัน แต่เราก็ตอนเช่าเราบอกเราเราดูไม่เป็นนะ
ถามเขาก็ไม่บอกหรอก
ว่า มันก็รู้ว่าเราดูไม่เป็น
อืมคือเนี้ยวิเคราะห์ไม่ได้อยากให้แบบมองเขาดูแย่หรืออะไรเงี้ยผมแค่วิเคราะห์ตามความเป็นจริงเผื่อจะเป็นอุทาหรณ์ถ้าใครกำลังเจอกรณีแบบนี้อยู่คุณได้ลองคิดว่าการที่คนคนหนึ่งจะมีพระหลวงพ่อขนาดเนี้ยเขาต้องมีเงินไปเช่าที่วัดก่อนนะ
ไปเจอกันเออ
หรือว่าที่บ้านต้องมีเงินถึงจะไปเช่าอย่างเหรียญทองน้ำมนต์เหรียญท้าวเวสเป็นยี่สิบเหรียญได้อย่างเงี้ยขั้นต่ำนะเพราะเนี่ยที่ดูอะเยอะมากเลยนะที่ชมมาถึงตอนเนี้ย
ใช่
ผมก็เลยมองว่าแสดงว่า เปอร์เซ็นต์ที่เขารู้ว่าไม่แท้สูง แล้วเขาก็จงใจปล่อยแล้วก็ปล่อยพี่กิตเหมือนเดิมและอีกอย่างหนึ่งที่น่าเอะใจคืออะไรรู้ไหมพระเลี่ยมหมดเลย
อืม
ซึ่งการที่พระเลี่ยมเนี่ยสิ่งที่เราดูไม่ออกคือ ด้านข้างครับ ขอบตัดเนี่ยดูไม่ออก และยิ่งเจอคนอย่างพี่กิตอย่างเงี้ยพอขอโทษนะครับหมายถึงว่าเราอาจจะแบบไว้ใจเขา
ครับ
เราไว้ใจเขาเกินไปด้วยความที่เขาอาจจะสร้างสตอรี่มาตรงนี้ผมมองว่ามันเป็นอุทาหรณ์ที่
ใช่
คนที่กำลังเจอแบบนี้อยู่อ่ะคุณต้องดูคนแล้วว่าเขาเป็นยังไงแต่ถ้าเขาแบบเป็นเซียนพระหรือเป็นคนรับเช่าพระอย่างเงี้ยไม่แปลก การที่คนคนนึงจะมีเหรียญท้าวเวสอย่างเงี้ยผมก็มียี่สิบสามสิบเหรียญก็มีอันนั้นไม่แปลกเพราะเราเป็นเซียนเราก็ต้องศึกษาพระเล่นพระแท้อยู่แล้ว ทีนี้ผมเลยมองว่าคนคนนั้นนะเขาอาจจะรู้
อืม
เผื่อเป็นอุทาหรณ์ต่อๆไปในกรณีพี่กิตอาจจะเช่าถ้าเช่าสมัยตอนนี้นะพี่กิตง่ายพี่กิตเช่ากับผมก็ได้ผมก็รับประกันราคาด้วยว่าจะหักหรือว่ายังไง
อืม
สบายได้สบายใจได้ว่าเป็นพระแท้แน่นอน
ใช่
และเป็นสมบัติให้ลูกได้แต่ถ้าไปเช่าตาม ใต้สะพานหรืออย่างที่พี่กิตเคยเจอว่ามีป้ามาปล่อยนะผมว่า
อืม
เสียดายเงินแทน ทั้งที่ก็ไม่ใช่เงินผมเลยนะแต่ผมแค่เสียดายเวลาในการเก็บไง
ใช่ <chuckles>
คือถ้าเก็บพระแท้มาตั้งแต่สิบปีที่แล้วนะผมว่าองค์ปฐมชุดนี้พี่กิตได้เป็นล้านเลย
อืม
หรือเหรียญท้าวเวสเนี่ยหลายแสนเลยนะคือคนเราเนี่ยถ้าการมีพระขนาดเนี้ย ต้องมีเงินเยอะนะ จริงๆนะครับต้องมีเยอะมากๆนะ คืออย่างน้อยอาจจะเป็นพระของพ่อแม่เขาพ่อแม่เขาต้องมีฐานะ มีชุดไหนไหมครับ
ดูไอ้นี่สิ
อันนี้คือ
เขาว่าพระขัน
พระคานอพี่นะ
ใช่ไหม ไม่มี
นี่เขามาอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่ มาอย่างนี้เลย
โอ้อันนี้ น่าจะนี่อะไรนะฟอหอก็ได้อีกอาสบพิมพ์ดีดอ่ะ
ใช่ไหม
เนี่ยยังใหม่อยู่เลยเนี่ยผ่านมากี่ปีเนี่ย
<chuckles>
ดูดิไม่
ยังใหม่อยู่ใช่ไหม
นี่ถ้าเก่าๆอย่างน้อยเนี่ยยังเก่ากว่าเลยเนี่ยใบปล่อยของหลวงพ่ออันนี้ของวัดแน่นอนนะ
อืม
อ่าอย่างมีดผมพูดได้ฟังอีกมุมหนึ่ง ในตระกูลมีดหมอครับคือมีหลากหลายรุ่น บางคนเขาเอาไปร่วมพิธีพุทธาภิเษกก็มีหรือว่าแบบหลวงพ่อนำเข้าบางคนก็ทำเองก็มีแต่ถ้าแบบนี้ลายมือยังไม่ตรง
อืม
กับที่เขาเล่นกัน เนาะ
อืม ใช่ไหม
สลบครับ
อืม
ไม่ถูกเลย สองฝั่งเลยอันนี้ด้ามก็ไม่ใช่แล้ว อันนี้คืออะไรครับ
เนี่ยเนี่ย อืม
โอ้
นี่เพชรมันร่วง
อ่ะจับสักสามเหรียญก็ได้เอาไว้เป็นตัวอย่างดู โอ้โห แหวนนี้ยังไม่ได้รับนะฮะต้องขออภัยด้วย
อ่า ผ้ายันแผ่นยัน
อื โอ้อันนี้ไม่ใช่เลยฮะอย่างนี้ไม่ใช่เลย อ๋อนี่ของวัดธรรมยาน
อืม
อันนี้เป็นธงของวัดธรรมยาน อันนี้ผมไม่เป็นเหมือนกันนะไม่ไม่แน่ใจว่าวัดธรรมยานเขามีออกแบบนี้หรือเปล่านะ แต่
ยันดูเป็นไหม
โอ้ถ้าแผ่นยันอันนี้ผม ผมว่ายังไม่ได้
ใช่เนาะ
ที่ส่งภาพมายังไม่ได้ มองในแง่ดีเขาอาจจะ ต่อไปรูปวิธีก็ได้
ใช่
แต่เอาที่เป็นสากลนิยมมีวิธีการดูดีกว่าครับ เต็มที่นอนนะเนี่ยทำเป็นเล่นไปเรียงเนี่ย เต็มที่นอนนะเนี่ย เห็นเลื่อน เนี่ยถ้าลองดูตามผมนะครับคนที่รับชมอยู่เห็นไหมว่าพระเขาบวมจะเป็นแอ่ง ตรงกลางหน้าอกหลวงพ่อเนี่ยจะบวมพวกนี้งานเดียวกันแต่จะมีการแก้นิดหน่อยแต่จริงต้องขอบคุณพี่กิตเขามากนะที่ให้ถ่ายคลิปนะครับ
ครับ
เพราะอย่างน้อย
ถ่ายเลยถ่ายเลย
เป็นเป็นความรู้ที่ดีมากเลยครับพี่กิต
ครับ นี่ก็มีด โอ้อันนี้คืออะไร
มีดด้ามฤาษีป่ะ
ไม่น่าจะใช่
โอ้อันนี้อันนี้ของหลวงพ่อเหมือนกันแต่ดูแล้วไม่น่ารอด
น่าจะของท้าวสักจันใช่ไหม
ดึกๆนี่เวลาปราบเซียนเลยนะ
ใช่ไหม
โทษนะครับ
ดูยันสิ เหมือนเมื่อกี้นี่
นี่ลายมือเดียวคนเมื่อกี้เลยนะ
เนอะ
<laughs> ลายมือเดียวกันเลยครับ นี่เขามีเม็ดเม็ดลายติดเหมือนพระธาตุด้วยก็ไม่รู้ เราเหลือที่เด็ดมาลุ้นกันอยู่นะเนี่ย อันนี้ผมเคยทำคลิปไปแล้ว คืออันนี้พิมพ์เขาจะเล็กกว่า โหนี่ใครไม่แม่นโดนนะ เนี่ย เห็นไหมพระจะเล็กเล็กกว่าองค์จริงเลยแล้ว ด้านหลังตรงสีก็จะเบลอร์ จะไม่ค่อยลึกคือบางที เงินนะซื้อได้ทุกอย่างแต่เวลาเงินซื้อไม่ได้ครับอันเนี้ย
อันนี้
คือ
นี่น่าจะแท้ เหรียญบาทนะ
อืม โอ้อันนี้ไม่เป็น
แท้มีมูลค่าหนึ่งบาท
ครับ <laughs>
ของในหลวงแท้แต่แต่ไม่รู้
อันนี้มีแท้มีมูลค่า
ดอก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 จันของโค้ดวัดไหนเนี่ย
อ๋ออันนี้ไม่เป็นเลยฮะ
เลยแต่ว่าเก็บไว้เพราะเป็นเป็นใน
ไม่ดึงเชิงครับไม่เป็นเราบอกไม่เป็น
เป็นในหลวง
เพื่อนๆพี่ๆที่ดูก็ลองดูนะครับว่า อยากจะเก็บแบบไหนเนาะเรียบร้อยเห็นแค่นี้ฟึบ กลับที่เดิม โอ้อันนี้ลายมือไม่ถูกเลยครับอันนี้ยังไม่ยังไม่ใกล้เคียง ต้องบอกว่าอันนี้ยังเอาผมไม่ลงนะฮะ <laughs> แต่ว่าคนทำปลอมมาอัดผมเต็มเลยนี่แหละกว่าจะรู้ว่า แท้ไม่แท้คือตอนนี้ครับ ตอนนี้ต้องใช้เงินนี่แหละของจริงเลย แล้วผมจะถามว่าเคยไปเดินท่าพระจันทร์ไหมครับถ้าพี่กิตไปท่าพระจันทร์อาจจะเจอป้านั่งปล่อยอยู่ก็ได้นะ เราคุยของขันนะไม่ซีเรียสเนาะพี่กิตไม่น่าซีเรียสแล้วแหละ
แกตายไปแล้ว
อืม
แกตายไปแล้ว ป้านั่นแหละ
อ๋อหลานก็เลยมาเอาเราต่ออีก
เออหลานหลานบอกป้าเสียเลยไปเอา
หลานก็เลยมา story กับพี่กิตต่อ
เออเออใช่เขาบอกของป้าเขา
แล้วพระบูชาท่านแม่นี่เช่าจากไหนครับเนี่ย
อันนี้อีกอีกเจ้านึง
เจ้านึงอีก
อีกเจ้านึงแต่ไม่รู้แท้ไม่แท้ก็เอามาดู
อืมอ่ะอันนี้ผ้ายัน
ใช่ไหม ไม่น่าใช่
อันนี้เล็กเลย ไม่ผ่าน
นี่นี่ใช่ไหมเนี่ย ผ้ายัน
โอ้ผ้านี้ไม่ถูกแล้วครับผ้านี้ก็ไม่ได้แล้ว
นี่ก็ไม่ใช่ใช่ไหม เป็นเสื้อ
เสื้ออูอันนี้ยังก่อนดีกว่าครับชุดชุดนี้ยังก่อนดีกว่า
อืม
แต่ภาพผมมีเท่านี้ใช่ไหมครับ
ก็น่าจะประมาณนั้นแล้วมั้งมันก็ไม่ใช่ละ
ตอนแรกผมคิดว่าเรียบใส่กรอบเอง
เลยไม่ไม่ของนี่แหละมันมาอย่างนั้นเลย
อืม โอ้อย่างเงี้ยอันนี้น่าจะมองเห็นชัดว่าเหรียญบวมเลยครับเนี่ยพวกนี้ไม่ได้เลย เป็นเหรียญบูชาครูกับ เหรียญเลื่อมทั้งถุงเลยเนาะ อันนี้แกะหน่อยสักสองเหรียญขอดูหน่อยอาจจะอาจป้าเขาอาจจะมีของแท้บ้างก็ได้
กรมหลวงก็ปลอม
แกะดูยังเนาะ
ยังครับกรมหลวง
อ่ะเดี๋ยวแกะดูก่อน แต่แต่กรอบพลาสติกเหมือนร้านเดียวกันนะ
ใช่เลย
อ่ะอันนี้ยังไม่ได้นะครับ
อืม ออกไปเลย
อันนี้ นี่ทำพิกิจเก็บเลยก็ได้ครับตรงนี้
อืม
นี่เดี๋ยวแกะดูทีนึง
ไม่ได้ก็เก็บเลย อ่าเก็บออกมาเลย
ในแง่แท้ในแง่เดิมวัดเลยครับ แต่ไม่ทันหลวงพ่อนะ
แล้วก็นันใช่ไหม
ใช่ครับขอขอโทษนะครับอันนี้
มาเลย
ผมต้องใส่กรอบให้เหมือนเดิมไหมครับเนี่ย
ไม่ต้อง
นอนนะ อืมนี่ก็แท้แต่บินหน่อย น่าจะมีประมาณนี้ครับ ครั้งนี้พี่พี่กิตคิดว่าจะปล่อยประมาณเท่าไหร่ดีครับ
เอาว่ามาเลย
เดี๋ยวผมลองคำนวณราคาให้ก่อนเนาะเป็นอันนี้อันนี้คือไม่ทันนะ
ครับ อ่า ครับ
พวกนี้ไม่ทันนี้ทันแต่ไม่ได้แพงนะอยู่มาร้อยสองร้อยประมาณนี้แหละจะหมดแล้วเหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ที่ให้ดูเพิ่มเติมคือนี่ เหรียญมหาลาภเหรียญนี้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับ
ไม่คืออะไร
ขอขอโทษนะอันนี้ก็ไม่ใช่เหมือนกัน นี่เป็นถุงเลยเหรียญกรมหลวงนี่ก็ไม่ใช่ เนี่ยเป็นถุงเนี้ยคือไม่ได้เลยนี่ที่น้องถือก็ ไม่ได้เลยเสียดายเสียดายเงินด้วยนะเสียดายเวลาด้วยอ่ะถ้ากับว่าชนิดชุดที่ผมดูนะครับ ก็จะมีประมาณนี้พระคำข้าวรุ่นสองอยู่สี่สิบเอ็ดองค์ พระหางหมากมีล็อกเก็ตล้อมเพชรแล้วก็จะมีเนี่ยชุดไม่ทันหลวงพ่อมีติดพระธาตุห้าด้วยอันนี้ก็ไม่ทันมีล็อกเก็ต นี่ประมาณนี้ อ๋ออันนี้ไม่น่าจะได้นะ อืมอ่ะอันนี้ได้ผมก็ยืนนี้ได้ด้วยนะครับมีแท้ด้วยอ้าวมีประมาณนี้อันนี้พี่กิตจะราคาประมาณเท่าไหร่ดีครับ
ก็แล้วแต่คุณกราว
เรียกไอ้กาวดีกว่ามั้ง <laughs> แหมว่าคุณกาวไม่ต้องมาคุณหรอกโอ้โหเดี๋ยวเราใช้เวลาดูประมาณเกือบชั่วโมงชั่วโมงได้ไหมตอนนี้ตีสองแล้วนี่รุ่นนี้ที่วัดก็ยังไม่หมดอันนี้มีบิ่นกระเทาะอันนี้ไม่ทัน
อันนี้ก็ อันนี้ใช่ไหม
โอ้อันนี้ไม่ใช่ครับเข็มเขาเรียกเข็มกัดยันเกาะเพชรครับอ่ะมาให้
อ๋อ
ให้คนดูดูนี้คือชุดเนี้ยอันนี้เป็นพระแท้ครับแต่เป็นพระคำข้าวรุ่นสองเนี่ยถ้าเพื่อนๆดูเห็นในคลิปพี่ๆเห็นเนาะคือจะเป็นพระส่วนใหญ่เนี่ยมีกระเทาะเป็นพระพิมพ์ตื้นบ้างส่วนพระหางหมากสภาพนี่คือก็ประมาณนี้เลยอันนี้ทาทองใหม่ส่วนใหญ่พิมพ์พิมพ์ตื้นอะไรผมออกก็หลักร้อยอยู่แล้วไงไม่ได้สูงมากอย่างล็อกเก็ตแบบนี้ครับก็ราคาอยู่ประมาณแปดร้อยถึงพันหนึ่งไม่ได้แพงมากซึ่งผมก็อยากจะจะช่วยเพิ่มแต่ในตรงเนี้ยผมก็มาช่วยเช่าตรงนี้ดีกว่า
ครับ
นะครับยังไงก็อยากให้พี่กิตฝากอะไรกับคนดูหน่อยไหมกับตรงหน้าเลยที่วันนี้เราก็
โอ้
คัดคัดกันมาได้เท่านี้นะครับ
เพราะถ้า ถ้าไม่มีความรู้นี่ อย่า อย่าเช่าเลยดีกว่า ไม่ว่าจะสายไหน
อืม
นะครับ เพราะว่าเสีย เสียเงิน เสียเวลา แล้วจะเสียอนาคตด้วย ครับ
แต่ต้องต้องยอมรับว่าทัศนคติของพี่เขาผมว่าดีนะคือถึงแม้ว่าจะรู้ว่าปลอมหรือไม่ปลอมก็ไม่ไปปล่อยต่อ
ครับ
แต่ก็ไม่ขอให้เป็นครั้งสุดท้ายของพี่แล้วกันเนาะ
ครับ
คือถ้าจะกลับมาเช่าใหม่ก็เช่ากับคนมีตัวตนเช่ากับผมก็ได้หรือเช่ากับใครก็ได้ที่มีตัวตนดีกว่าอย่างน้อย
ใช่ ครับ
เวลาต่อไปในอนาคตจะได้ไม่สูญเปล่าเพราะจริงๆผมผมเห็นใจมากนะเนี่ยแผ่นมาตรงเตียงนี่คือพระหมดเลยแล้วรอบๆตัวผมเนี่ยแต่เราคัดกันมาได้เท่านี้อย่างน้อยก็โอเคแล้วได้เงินเนาะเดี๋ยวผมโอนให้แล้วกันนะครับนิดๆหน่อยๆวันนี้ย่อยๆเอาไปสองหมื่นสองเดี๋ยวเดี๋ยวโอนให้ครับเป็นสองหมื่นสองพันนะครับโอเคครับอันนี้โอนไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมส่งไปให้ในไลน์
โอ้ ครับ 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 ครับ
ย่อยๆวันนี้ก็ได้ไปสองหมื่นสองก็โอเคเนาะ
ครับ ดีจะได้สบายใจ เพราะ หนึ่ง เราดูไม่เป็น เราก็เลยไม่รู้จะไปปล่อยใครไง ก็ต้องให้คนเป็นมาคัดเอา
พอคิดดูนะถ้าสมมุติว่าไปออกบัตรหรือว่าออกอะไรพวกเนี้ยพี่เขาต้องหมดเป็นหมื่นนะ
โอ้
สมมติองค์ละห้าร้อยเนี่ยหรือไปประกวดตามงานประกวดเนี่ยถ้าพี่จะอยากรู้ว่าพระพี่แท้ทั้งหมดเนี่ยพี่โดนไปเยอะกว่านี้นะอย่างน้อย
ใช่ <chuckles>
อย่างน้อยตรงนี้ผมว่าผมช่วยพี่ตรงนี้แล้วกันช่วยคัดให้เลยว่าไหนแท้ไม่แท้พี่ได้สบายใจ
ครับ อาใช่ ครับ
อันนี้มีราคาผมเช่าให้อ่ะย่อยๆผมเช่าให้ได้
ครับ ดี ๆ ขอบคุณมาก
ครับวันนี้ก็ตีสองครับ
<chuckles> ที่ สอง
ไม่ต้องทำให้ผมเช่าดึกๆนะอันนี้ผมอ่ามามากรณีด่วนอยากมามาช่วยพี่เขาครับวันนี้ขอบคุณนะครับพี่กิตขอบคุณมากๆครับ
โอ้โฮ ครับผมครับขอบคุณครับ
แต่ท่านคงได้อุทาหรณ์กับครั้งนี้มองพี่เขาเป็นตัวอย่างก็ได้นะครับว่าสิ่งที่เอากลับมาไม่ได้คือเวลาก็ฝากกันกดติดตามนะครับทางช่อง YouTube กาวในพระเครื่องกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำคลิปเช่าพระกันอีกก็คอมเมนต์มาบอกได้นะครับวันนี้ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับลาเลยแล้วกันนะครับพี่กิตนะครับ
สวัสดีครับผมครับ การเอง
นี่ไง
โอ้โหเยอะมากเลย
เดี๋ยวต้องใส่ถุงปุ๋ยละ
เอาถุงปุ๋ย
มีพระบูชาก็ไม่ได้เลย
องค์องค์น้ำผึ้งนะได้ไหม
ไม่ได้เลย
ไม่ได้นะ
อืม
เป็นเพื่อน
นี่แท้อยู่นะเนี่ยอันนี้ดาวแท้
ฮะ
เนี่ยดาวเนี่ยแท้
เหรอ
ครับอยู่ประมาณห้าร้อยเป็นดาวคอยขาวบางส่วนเก็บไว้ได้อย่างเมื่อกี้พระคำข้าวที่ให้ผมดูอ่ะ
เออ
เนี่ยอย่างเงี้ยนี่ก็แท้เมื่อกี้ที่บอกอันนี้จำไว้นะครับอันนี้แท้นะแต่เพียงแค่ว่าเขาไปทาทองมา
อืม อืม อ๋อ
อันนี้เป็นรุ่นแรกเลย
เดี๋ยวแล้วนี่เนี่ยที่ที่แขวนประจำนี่นี่ที่แขวนชุดนี้ น้องมากล่ะ
แท้คู่นั้นแท้ครับ
อ๋อพวกนี้นะ ไหนๆมาแล้วใช้หน่อย
คุ้มเลยคุ้มเลย
คุ้มคุ้ม
แท้โอเคอันนี้สภาพโอเคนะเนี่ยนี่ถือว่าสวยอยู่นะ นี่คู่นี้สามพันเช่าได้เลยเนี่ยปลดจากคอเลย
อืม เหรอเอาเอาเอาคู่นั้นมาแทนเอาคู่นี้ไปเอาต้องการค่าเทอมอยู่อ่าอ่า
อ้าวได้ อ่ะได้เดี๋ยวโอนเพิ่มให้ครับ
อ่า อ่าอ่า
เดี๋ยว
เอาเอา
อะไรผมใส่
ให้น้องแกะให้อ่ะ
เอาตัวนั้น
สลับ
เออ
แถบคู่นี้ใช่ไหมครับ
อืมอันนี้รุ่นแรกที่เก็บรุ่นแรกเรานี้ครับมีสภาพโอเคอยู่
นี่นี่ที่ปีไหนเนี่ย
ขีดอยู่ไหน
โอ้อันนี้ไม่ไม่เป็นเลยครับไม่ไม่น่าจะใช่นะไม่เคยเห็นเดี๋ยวโอนเงินเพิ่มให้
นี่
อีกเท่าไหร่นะครับสองพันป่ะ
ใช่
อ่ะโอนเพิ่มอีกสามพันนะครับ นี่
ที่จริงมันมันมันมีในนี่อยู่แต่ว่ามันมันก็พอกันกันแหละถ้าดูก็จะเสียเวลาคุณกาวหรือเปล่า
ไหนผ่านก็ได้มามาแล้ว
เออไหนๆก็นะจะจะไม่ต้องนอนกันละอ่ะ
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
ไหน
โอ้ยถ้าไปที่ร้านผมนี่รถเก่งคันเดียวไม่ไหวมั้งเนี่ย
ๆอืม
ขอขออนุญาตนะครับ
อ่า อืม
อ่าปล่อยคู่หนึ่งนะคู่นี้ผมโอนให้เพิ่มอีกสามพันนะ
อืมครับ ใช่
แท้ไหมเนี่ย จ่ายเงินแล้วแท้ไหมเนี่ยไม่แท้มาคืนได้ไหมครับเนี่ย
ได้ครับได้
โอ้โหไงนี่ฮะ นะ จ่ายแล้วจบ จบชีวิต
ดูสิ
อ่ะนี่ไงเห็นแต่ไกลเลยนี่
ใช่ไหม
คิดดูนะ
อืม
ทั้งหมดนี้นะถ้าไปออกบัตรการันตีทีนะ กว่าจะรู้ความจริงผมว่าหมดค่าบัตรไปก่อนนะ
อืม
อ่ะมาเดี๋ยวผมโอนเงินเพิ่มให้ครับธนาคารเดิมนะครับ
ใช่
อีก สามพัน บาทนะครับ
ครับ
โอเคครับโอนมาแล้วครับ
ครับ
นี่นะเดี๋ยวผมส่งสลิปให้ในไลน์
ครับ
ต้องบอกก่อนว่าจริงๆผมไม่ได้รับเช็คพานะเพื่อคนเห็นคลิปนี้คิดว่าผมรับเช็คพาผมไม่ได้รับนะ
อืม
เรารับเช่าพาครับเรียบร้อยครับ
ปัจเจกอะ
ใช่ ดูว่าดึกๆตามเริ่มกลับแล้วเนี่ยดูที่ชอบแล้วกันเนาะ
ใช่
อันนี้แท้อันนี้เก็บไว้ได้
อืม
ไม่มีใครเกิดมาสบายหรอกพวกคนเกิดมาสบายไม่รู้หรอกคนลำบากเป็นยังไง
ใช่
เนาะ เป็นกำลังใจให้ครับพี่กิตผมก็ช่วยในสิ่งที่ผมช่วยได้นะไปจริงๆแล้วครับเมื่อกี้หยิบมาเช่ามาอีกปะ งั้นลาเลยแล้วกันนะครับ
โอเคครับ
โอเคแล้วเจอกันครับจะปล่อยพระนึกถึงกาวในพระเครื่องครับแต่ว่าคนส่งมาตีหนึ่งตีสองคุณกาวมาดูหน่อยไม่เอานะ <laughs> ไป